คุณไพศาลเพื่อนบางคนโพสต์ เล่นงานทักษิณกัน จนกระแสนิยมพลิกกลับไปสู่พรรคเพื่อไทยแล้ว จะได้ผลตรงกันข้ามทำให้ทักษิณกลายเป็นวีรบุรุษ สำนักงานอัยการสูงสุดมีระเบียบมาตรฐานในการดำรงความยุติธรรมในแผ่นดิน ที่สำคัญคือในการพิจารณาว่าจะต้องอุทธรณ์ฎีกาคดีใดหรือไม่ จะต้องพิจารณาโดยคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ฎีกา ซึ่งมีจำนวน สิบ คน ประกอบด้วยอัยการผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความอาวุโส มีประสบการณ์สูง เมื่อพิจารณาแล้วจะลงมติว่าจะต้องอุทธรณ์ฎีกาหรือไม่ จากนั้นจึงเสนออัยการสูงสุดพิจารณาสั่ง แม้อำนาจในการสั่งการเป็นของอัยการสูงสุด แต่ก็ต้องพิจารณาตามมติของคณะกรรมการดังกล่าวด้วย การมีคณะกรรมการนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้อัยการสูงสุด ใช้อำนาจตามอำเภอใจโดยไม่เป็นธรรม หรือผิดพลาด นี่คือหลักปฏิบัติในการมีคณะกรรมการกลั่นกรองการอุทธรณ์ฎีกาของสำนักงานอัยการสูงสุด กรณีของนายทักษิณนั้นศาลล่างพิพากษายกฟ้อง เพราะเห็นว่านายทักษิณไม่ได้หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ไม่ได้ทำผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ดังนั้นเรื่องจึงเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการดังกล่าว ว่าสมควรจะฎีกาหรือไม่ ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้มีมติด้วยคะแนนเสียงแปดต่อสองว่า ไม่สมควรฎีกา ซึ่งปกติอัยการสูงสุดก็ต้องมีคำสั่งไม่ฎีกา จึงไปจึงจะเป็นไปตามแบบแผน ตามระบบงาน และวิธีการปฏิบัติมาตรฐานของสำนักงานอัยการสูงสุด การที่อัยการสูงสุดล้มมติ หรือฝ่าฝืนมติของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ฎีกา โดยการสั่งโดยลำพังของตนเองให้ฎีกา โดยที่ไม่ปรากฏเหตุผลที่มีน้ำหนักหักล้างมติของคณะกรรมการ จึงเป็นเรื่องที่ทำให้มีความรู้สึกว่าเป็นการกลั่นแกล้งโดยไม่เป็นธรรมต่อนายทักษิณชินวัตร ซึ่งขณะนี้แม้ถูกศาลจำคุกอยู่ ก็ยังถูกกระทำในลักษณะไม่เป็นธรรม จนกระทั่งกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนทั่วไปไปแล้วว่า นายทักษิณถูกกลั่นแกล้ง รังแกโดยไม่เป็นธรรม เมื่อความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น ชาติก็บรรลัยสิครับ เพราะชาติใดไร้ธรรมอำไพชาตินั้นบรรลัยแน่นอน จับตาดูกันต่อไปว่าการข่มเหงรังแกนายทักษิณชินวัตรยิ่งมากขึ้นเท่าใด ความสงสารก็จะท่วมท้นมากขึ้นเท่านั้น ระวังให้ดี กระแสจะพลิกกลับ ความสงสารจะกลายเป็นคะแนนเสียงให้กับพรรคเพื่อไทย จนกลับมาเป็นใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนที่เคยเป็นมาแล้วก็ได้ โดยต่อมาคุณไพศาลยังโพสต์ต่ออีกว่า เหลือเวลาอีก สอง เดือนกับ สิบ วันก็จะมีการยุบสภาตาม เอ็ม โอ เอ แล้ว แต่ถ้ายุบตามกำหนดนี้พรรคเพื่อไทยก็จะยื่นญัตติเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจจับรัฐบาลขึ้นเขียนแก้ผ้า ซึ่งจะกระทบต่อคะแนนเสียงอย่างรุนแรง และเวลาที่เหลืออยู่ก็จะปรับตัวไม่ทัน ดังนั้นรัฐบาลคงไม่ยอมให้มีการอภิปรายทั่วไปอย่างแน่นอน สถานการณ์จะกำหนดให้มีการยุบสภาก่อน สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างแน่นอน และน่าจะเป็นช่วงเวลาเปิดสมัยประชุมครั้งหน้านี้ จับตาอาจมีการยุบสภาในต้นเดือนธันวาคมนี้ก็ได้ ขณะที่หนุ่มเมืองจันทร์ได้แสดงความคิดเห็นว่า หนุ่มเมืองจันทร์วิเคราะห์การเมือง คนไทยขี้สงสารทักษิณโดนกระทำจะพลิกกลายเป็นคะแนน เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน โสรกลอดุลยานนท์หรือหนุ่มเมืองจันทร์ คอลัมนิสต์และนักเขียนดังได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ถ้ามองเป็นเกมการเมือง สิ่งที่เกิดขึ้นกับทักษิณชินวัตรอาจมีเป้าหมายคือทำให้พรรคเพื่อไทยแตกสลาย เพราะที่ผ่านมาสสย้ายออกน้อยกว่าที่คาดการไว้มาก และพรรคเพื่อไทยเริ่มปรับตัวรับสถานการณ์ได้ดีมาก ถ้าไม่ทำอะไรพรรคเพื่อไทยจะเป็นตัวแปรทางการเมืองหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นกับทักษิณในวันนี้คือการส่งสัญญาณให้สสเชื่อว่า ทักษิณจบแล้ว เพราะ หนึ่ง ผู้มีอำนาจไม่เอาแน่ๆ สอง อาจอยู่ในคุกยาวนาน สาม ไม่มีทรัพยากรมาใช้ในการเลือกตั้ง เพราะถูกยึดทรัพย์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท จะย้ายก็รีบย้าย แต่สิ่งหนึ่งที่เขาลืมไปก็คือ คนไทยเป็นคนขี้สงสาร ถ้าคนรู้สึกว่าทักษิณโดนกระทำมากเกินไป ความรู้สึกนี้จะพลิกเป็นคะแนน และบางทีสสเพื่อไทยอาจไม่ย้ายพรรคด้วยเหตุผลนี้ ถ้าเขาลงพื้นที่และสัมผัสได้ว่าชาวบ้านรู้สึกสงสารทักษิณ เพราะความรู้สึกคือเหตุผลอย่างหนึ่ง เรื่องนี้ต้องดูกันยาวๆ
มาต่อกันที่คุณพิพัฒน์ชัยไพบูลย์ที่แสดงความคิดเห็นว่า เข้ามาแก้ไขไม่ได้เข้ามาแก้แค้นคำพูดง่ายๆของนายกยิ่งลักษณ์แต่ในที่สุดท่านก็ถูกไล่จนไม่มีที่ยืนในประเทศนี้ หลายคนเคยบอกว่า นายกทักษิณไม่สมควรติดคุกแม้แต่วันเดียว เพราะท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมจากองค์กรอิสระที่ตั้งมาเพื่อทำลายท่าน แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนคนก็เปลี่ยน คนที่เคยพูดเช่นนั้น เมื่อเปลี่ยนสีความคิดเดิมก็เปลี่ยนไป วันนี้ผมไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนายกทักษิณคือการแก้แค้น เพียงแต่เขาคงต้องการกำจัดให้นายกทักษิณพ้นไปจากการเมือง แต่เกมนี้อำมหิตมาก มากจนเชื่อว่าคนธรรมดาคงอำมหิตไม่พอที่จะทำได้ถึงขั้นนี้ สังคมใดที่ถูกบีบบังคับและไร้ซึ่งความยุติธรรม สังคมนั้นก็ย่อมลุกขึ้นสู้เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก ผู้นำทางศาสนาอิสลามกล่าวไว้ว่า มนุษย์ทนร้อนทนหนาว ทนหิวได้ แต่มนุษย์จะไม่ทนต่อความอยุติธรรม เราถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเราก็อาจยังถูกกระทำเช่นนี้อีกไม่รู้จักจบสิ้น มนุษย์มีขีดจำกัดต่อความอดทน ในชั่วมีดี ในวิกฤตมีโอกาส วันนี้เราได้เห็นคนมากขึ้นในวันที่ผู้นำสูงสุดทางจิตวิญญาณ ถูกกระทำอย่างอำมหิต เขาเหล่านั้นยังทิ้งไปได้ ถามด้วยความเจ็บแค้นเถิดครับ ถ้าวันหนึ่งพรรคเรากลับมายิ่งใหญ่อีก คนจำพวกนั้นกลับมาจะรับเขาอีกไหม ถึงเวลาหรือยังครับ ที่เราจะสร้างเลือดใหม่ของเรา ที่เกิดจากเราและพร้อมตายกับเรา